ตอนนี้เราว่ามาอยู่ที่ เมืองมงคลชัยนะครับผมแล้วก็ปราสาทพนมรุ้ง โอ้ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ โคราชเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ลานย่าโมนะครับ เราก็คือเครื่องสักการะนะครับนี่เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชเรียบร้อยแล้วนะครับโยครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับวันนี้เราตามสัญญาครับกำลังเตรียมตัวไปเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่สำโรงนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็จอดพักนึงเพราะเราไม่ได้เปิดอยู่ปั๊มนะครับผม ปั๊มอยู่เบอร์ลินตอนนี้เรามาเปิดอยู่ที่สำโรงนะครับเราก็ออกเดินทางนะครับไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อแต่ก็ติดตามชมกันนะครับโอ้ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มบางจากที่กันทรลักษ์แล้วนะครับผม ก็จอดพักรถเหมือนทุกรอบที่เรามานะครับผมของแท้ของแท้ ก็เดี๋ยวจอดพักรถเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับอาจจะไปแวะบุรีรัมย์แต่จุดหมายของเรารอบนี้จะไปอยู่ รอบแรกนะครับจะไปอยู่แถว โคราชนะครับผมแล้วก็ขยายจุดไปเรื่อยๆติดตามชมกันครับตอนนี้เราอยู่แถวอำเภอไพรบึงนะครับผมที่เก่าเวลาเดิมครับจอดตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปบุรีรัมย์ครับแต่ว่าจะไปพักที่ไหนก่อนก็รอติดตามชมนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อ ตอนนี้เราอยู่สุรินทร์แล้วนะครับผมอยู่สังขะนะครับผม ก็ยังต้องไปต่ออีกนะครับผมยาวๆครับรอบนี้ ก็เดินทางกันต่อครับ จอดอยู่ที่ปตท.สังขะนะครับ จอดแวะพักอยู่ที่ปั๊มนะครับผม ก็พักเครื่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับผม อีกยาวๆครับวันนี้ ตอนนี้เรากำลังเข้าจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับเป็นเวลา 5 โมง จะครึ่งแล้วนะครับผมบรรยากาศก็ยังรถเยอะอยู่ครับ กำลังเข้าสู่น่าจะประโคนชัยนะครับใช่แล้วประโคนชัยครับผม ก็อีก50 กว่าโลเราจะถึงสนามช้างนะครับผมเราจะไปจอดพักรถที่นั่นนะครับแล้วเจอกันครับผม ตอนนี้เราว่ามาอยู่ที่ เมืองประโคนชัยนะครับผม ก็เราจะเลี้ยวขวาไปที่บุรีรัมย์นะครับผม ก็บรรยากาศตอนนี้ก็รถเยอะมากเลยนะครับผม ก็เจอกันที่สนามครับผม โยครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างแล้วนะครับผม ก็สานฝันวัยเด็กครับผมทำไมชอบมาสนามช้างใช่ไหมครับ วัยเด็กผมขี่มอเตอร์ไซค์มาสนามช้างอะครับผมเพราะว่าผมชอบ การแข่งรถมากเลย นี่คือเป็นที่มาของ ชอบมาสนามช้างเวลาผ่านไปกรุงเทพนะครับผมก็ ถึงไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเราไม่ได้มาในงานอะไรก็ตามก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับผมแล้วก็เราจะไปต่อที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับผมแล้วก็ไปกราบย่าโมนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้เพื่อนๆชมครับผม ไฟ RGB ที่เราไปติดมา สวยแล้วก็เจ๋งเจียวมากเลยนะครับ นี่สนามช้างนะครับผม ที่เรามาทุกรอบเราก็จะอยู่แค่ตรงนี้แหละครับผม แล้วก็ปราสาทพนมรุ้ง นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อละ เดี๋ยวจะค่ำถึงโคราชค่ำ ตอนนี้ เราใกล้ถึงโคราชแล้วนะครับ ก็จะดึกๆหน่อยประมาณ จะ2 ทุ่มละ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันก็คือมันก็มืดเนาะก็เดินทางเรื่อยๆ20 โลนะครับผมจะไปถึงร้านย่าโมนะครับผมแล้วก็จะไปต่อตลาดเซฟวันต่อนะครับ รอติดตามชมด้วยนะครับจะออกเดินทางกันต่อ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ โคราชเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอยู่ที่ลานสักการะย่าโมนะครับผมอยู่ที่โคราชนี่ครับบรรยากาศนี่เราลงจอดเรียบร้อยแล้ว นี่ลงจอดอยู่ที่ ลานจอดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินไปสักการะนะครับก็ อากาศตอนนี้เป็นเวลาจะ4 ทุ่มแล้วนะครับยังคึกคืนอยู่เลยนะครับที่โคราชนะครับผม บรรยากาศก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมต่อครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานย่าโมนะครับเราก็คือเครื่องสักการะนะครับเป็นชุด99 บาทนะครับผม5 อย่างกับ ก็มีเครื่องขายดอกไม้นะครับตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วนะครับคนยังแน่นอยู่เลย สักการะย่าโมนะครับผมณเวลานี้ ถือว่ากำลังคนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป สักการะข้างในนะครับนี่แล้วก็กราบย่าโมเสร็จแล้วนะครับผมเลย ชุดถวายที่เราซื้อมานะครับก็คนก็เยอะอยู่นะครับผมเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ครับผมย่าโมที่เรามาจากอุบลนะครับ บรรยากาศก็จะคนเยอะมากเลยนะครับผม ครับ ก็ เวลา4 ทุ่มก็ยังคึกคักอยู่นะครับที่ลานสักการะย่าโมนะครับผมที่โคราชนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อไปที่ตลาดเซวันนะครับ นี่เราอยู่ที่ตลาดเซวันโคราชเรียบร้อยแล้วนะครับนี่บรรยากาศก็เรามาดึกแล้วนะครับจะ5 ทุ่มละคนก็เริ่มบางลงหน่อยละเดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อนครับผมตอนนี้อยู่ที่ ลานจอดรถนะครับเรากำลังจะไปเดินซื้อของกินนะครับผมรอบๆนี่เขาก็เริ่มเก็บกันละเดี๋ยวเราไปเดินดีกว่า นี่เราก็กำลังเดินหาร้านของกินนะครับ ก็ กำลังดูนะครับผมว่าจะกินร้านไหนดี ไปที่ไหนสั่งเลย ตอนนี้เราอยู่ที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ พร้อมจะ ออกเดินทางต่อนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผม ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มดึกแล้ว เราก็ของเต็มไม้เต็มมือ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปพักที่ไหนก็ติดตามชมได้นะครับแล้วเจอกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ขาออกนอกเมืองนะครับผม เลยตลาดเซวันประมาณ 4-5 โลนะครับ เรามาจอดนอนอยู่นี่นะครับ เพราะว่าเราซื้อที่เป่าลมที่นอนมาเรียบร้อยนะครับผม พร้อมนอนพร้อมจวดครับ ด้วยน้ำเต่ามินิเต่าเหลืองครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ
ครับ ตอนนี้ก็จบคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ของการเดินทางมาเชียงใหม่ EP 1 ของการเดินทางนะครับ ผมก็จะแตกเป็นย่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง แวะตรงไหนกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันไปหลายที่นะครับผม แวะหลายที่ก็จะแตกเป็นคลิปย่อยให้เพื่อนๆชมนะครับ ก่อนที่จะกลับอุบล ก็ขอบคุณที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันด้วยนะครับ